ยว้าวชอบไหมคะ อยากฟังอีกไหมคะ จ่ายตังค์นะ
เอา
เออซื้อซีดีอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ใช่สิ
โหลดเนาะ
ครับอ๋อใช่ดาวน์โหลดครับ
อ๋อโหลดเนาะดาวน์โหลดนะนะคะอ่ะ
ครับ
อยู่กันสองคนเดี๋ยวเป็นข่าวไม่ดี
ผมไม่เป็นหรอกครับดีว่านะครับ
พี่เขินแรงตรงนี้ได้
นะฮะ
มาพี่มา
อ๋อเปล่าหมายความว่าเขารู้ว่าเป็นงานก็คงไม่เป็นข่าวครับ
แม่ อ๋อ โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหนุ่มดีกว่านะคะปรบมือต้อนรับน้องเซนด้วยค่
นะฮะ
ครับผม
ะ สามคนนี้เป็นข่าวแล้วสบาย
ไม่เป็นไม่เป็นฮะ
ไม่เป็นด้วยฮะ
ไม่เป็นละสบายใจละ
สองคนก็ไม่เป็นครับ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 
อ๋อเหรอ เขานึกว่าแม่ไง
อ่า
มา
เขาเรียกว่าทำงานไงทำงาน
ครับ
มาตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ก็มีการฟังเพลงเพราะๆแล้ว
ครับ ครับ
ร้องได้ทุกเพลงหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้
เส้นเสียงแทบอักเสบ
ดำดำน้ำหรือว่าร้องจริง
ครับ ร้องจริงฮะ
ร้องจริงดังมาก
ร้องจริงใช่ไหมสุดยอดเก่งมากปรบมือตัวเองนะคะ
ครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะไปเล็กมาก โอเค เพิ่งเห็นไง
ครับ ครับ
เล็กมากจริงๆ
ฮะ
ครับ
โอเค
นี่นี่นี่ตั้งแข่งกับป้ายประท้วงได้เลยนะฮะเรียกว่าชนะเลยครับ
นะคะ เด่นไปถึงเชียงใหม่จริง
ชนะเลยจริงๆมีไฟด้วยไงปกติป้ายประชุมไม่มีไฟ
ครับ ฮะ
ๆเออเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อ๋อ โอเคฮะฮะ
นะคะ วันนี้กิจกรรมดีๆของเราเนี่ยนอกเหนือจากรีจอยจะทำให้มีกิจกรรมดีๆแล้วนะคะพื้นที่เก๋ๆที่เราได้จัดกันก็คือในโซนของ Big C ขอนแก่นเนี่ยก็
ฮะครับ
นะคะเดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีที่จะขึ้นมาบนเวทีกับเราด้วย
ไอ้ยา
ครับผม
นะคะก็เสียงปรบมือต้อนรับคุณวิเชียรนะสูงเนิน เอ็ม หนึ่ง นะผู้จัดการสาขา Big C สาขาขอนแก่นด้วยนะคะแล้วก็คุณอ๋อเป็นตัวแทนนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวาสนาช่วยบุตรดาค่ะผู้จัดการฝ่าย Customer Service ค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะตรงกลางเลยนะคะก็
เชิญครับ
พี แอนด์ จี ก็มีของที่ระลึกมอบให้นะคะ พี่วาสนาบอกของยังไม่อยากได้ขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายก่อนนะเดี๋ยวไม่สวยอ่ะ รูปแรกนะคะปิดสปอตไลท์ไหม ปิดเถอะอ่ะปิดเถอะปิดสปอตไลท์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง ปิดปิดสปอตไลท์อ่ะปิดแล้วอ่ะสวยงามนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับนะคะส่วนของสถานที่ค่ะขอบคุณ Big C สาขาขอนแก่นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะออเดอร์ของเราเยอะๆ พี แอนด์ จี สั่งเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณพี่วาสนามากๆเลยนะคะอีกหนึ่งรูปนะคะก็จะเป็นทีมงานของ พี แอนด์ จี นะคะที่อยู่ประจำที่ Big C สาขาขอนแก่นนะคะเชิญค่ะ สาวสวยของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาวเสือดาวสาวเสือโคร่งตรงกลางเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไหมคะสาวเสือโคร่ง
สวัสดีครับ
น่ารักเซ็กซี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปรี้ยวมาก นะคะก็เป็น ผู้ที่ดูแลแบรนด์ พี แอนด์ จี ที่นี่นะคะเอียง สี่สิบห้า องศานึกว่าเราเป็นนางงามนะ นะ นึกว่าเราเป็น Miss Country Girl Thailand และนี่คือห้าผู้เข้ารอบ นะคะเชียงใหม่ กาญจนบุรีสุโขทัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นครราชสีมาไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะนะคะอ่ะสองหนุ่มเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมร้องเพลง
ครับ ไม่เหนื่อยครับ
เนี่ยสนุกครับผม
ครับ
ร้องร้องยาวยันตีสองเลยโอเคปะ
ได้ถ้าห้างยังไม่ปิดนะ
เออปิดเถอะ ด้านล่างเขาบอกว่าเดี๋ยวอยากจะเจอเจอทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวมาเริ่มจากอ่าน้องริทก่อนโหลดโหลด
ครับ อะไรฮะ
โหลดโหลด
อ๋อดาวน์โหลดนะครับเพลงนะครับล่าสุดของลิศก็คือเพลงคิดถึงซึ้งป่านะครับแล้วก็เพลง
จ้า คิดถึงซึ้งปะ
อื่นๆของริทนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็รอติดตามเป็นดีวีดีคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ Summer Concert คิดถึงซึ้งป่านะฮะ
อ้าว เอ๊ะ
สรุปว่าคอนเสิร์ตตัวเองหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะยังไง ยังไงคะถามพี่
คอนเสิร์ตตัวเองแต่
โอเค
เอ๊ะใช่ไหม
มันมันหลงกันมันมีสองอันมันหลงกันนะครับ
มีสองอันมีสอง อัน
Summer Concert คิดถึงซึ้งป่านะครับก็ติดตามซื้อได้นะครับ
กับ
ที่ บี ทู เอส นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
เออเออจ้ะ พีเอทุกประเทศไทยนะ
ครับประมาณเดือนกรกฎานะนะครับครับ
อ่ะ ติดตามได้ก็อีกสองเดือนเอง
ฮะ
ฮะ
เดือนหน่อยๆสิเดือนหน่อยๆเดี๋ยวได้เจอเจอละ
อ่า อ่าเดี๋ยวไปลบเลขเอาข้างหลังครับครับ
เออเออนิดๆหน่อยๆนะ
ฮะ
ก็ระหว่างนี้ก็ตามไปเจอที่มหาลัยได้
ครับผม
เออ
อ่ะด้านนี้บ้าง
ครับก็ซิงเกิลล่าสุดนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่แน่นอก
แนนอก
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
แนนอก ไปตอน อยู่นี่เอง
โอ้โห
ฮะ
เออเราไม่พูดถึงดีกว่าคนละสังกัดกัน
แนนอก
ฮะ
ครับผมก็รอติดตามและกันละครเรื่องสุดสายป่านนะครับทางช่อง
อ๋อ ค่ะ
Act Channel แล้วก็ช่อง
ค่ะ
ห้า นั่นเองครับก็เร็วๆนี้น่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะออนละก็รอติดตามได้นะครับสุดสายป่านครับผมแล้วก็
แล้ว
Star Club Close to ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง
ค่ะ
Act Channel ครับ
นี่นะคะแล้วก็นี่คือน้องสองคนของเราน้องริทกับน้องเซนค่ะ
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคน
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเล
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ยนะคะ
บ๊ายบายครับ
อ่าพักผ่อนด้านข้างเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รอลูกนั่งด้านหน้าเลยเดี๋ยวลูกจะส่งให้บริเวณนั้น